สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ จะมาอัปเดตเส้นทางเดินพายุเอตาวและหว่ามก๋อค่ะ รวมทั้งผลกระทบของพายุทั้งสองลูกด้วย และประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 4 ค่ะ การคาดการณ์เส้นทางเดินของพายุเอตาวนะคะ ตอนนี้พายุโซนร้อนเอตาว พายุระดับ 3 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในวันพรุ่งนี้ จากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันค่ะ และหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนไปที่ประเทศกัมพูชานะคะ และอ่อนกำลังลงไปอีกค่ะ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ หรืออาจจะสลายตัวอยู่แถวประเทศกัมพูชาก็ได้ค่ะ แต่ก็ยังส่งผลกระทบทำให้บ้านเรานะคะ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีลมแรงได้นะคะ ในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกาค่ะ แถวบริเวณประเทศไทยตอนบน ภาคอีสานตอนล่าง และภาคกลางบางพื้นที่นะคะ ลักษณะของฝนก็อาจจะคล้ายๆกับลูกที่ผ่านมาค่ะ ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรามากนักนะคะ สาเหตุที่ฝนไม่ได้หนักก็เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ ได้ลงมาสกัดดาวรุ่งนะคะ ทำให้พายุสลายตัวอย่างรวดเร็วค่ะ และเส้นทางเดินของพายุนะคะ ก็ไม่ได้เข้ามาที่บ้านเราด้วยค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พายุโซนร้อนเอตาว พายุระดับ 3 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายน 2563 ฉบับที่ 4 ลงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้นะคะ พายุโซนร้อนเอตาว พายุระดับ 3 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากทางด้านตะวันออกของเมืองนาตรัง ประเทศเวียดนาม ประมาณ 320 กิโลเมตรค่ะ หรือที่ละติจูด 13.0 องศาเหนือ ลองติจูด 112.2 องศาตะวันออกค่ะ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ พายุนี้นะคะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันพายุระดับ 2 ค่ะ และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศกัมพูชา ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกค่ะ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ก็ขอให้เกษตรกรนะคะ บริเวณดังกล่าว เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ส่วนพายุหว่ามก๋อนะคะหว่ามก๋อเนี่ยแปลว่าแม่น้ำเป็นภาษาเวียดนามค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้พัฒนาเป็นพายุโซนร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และมีโอกาสพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นได้ค่ะ ตอนนี้พายุหว่ามก๋ออยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ห่างจากประเทศฟิลิปปินส์ประมาณ 500 กิโลเมตร ในช่วงวันที่ 13 14 และ 15 พฤศจิกายนนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ ได้ลงมาสกัดดาวรุ่งอีกนะคะทำให้พายุเนี่ยอาจสลายตัวได้เร็วขึ้นค่ะ หรืออาจจะไม่มีผลกระทบอะไรต่อบ้านเราเลยนะคะ ถ้ามีก็น้อยมากค่ะ แต่ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามข้อมูลอัปเดตตลอดนะคะ เพราะว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดค่ะ ตอนนี้นุ้ยต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย